เมื่อเราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน ตั้งใจ หลับตาเจริญสมาธิภาวนากัน เราก็หลับตาเบาๆผ่อนคลาย และทำใจให้สบายให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจของเรานะให้ว่างๆ แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ รวมใจหยุดนิ่งเบาๆสบาย แล้วเราก็นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร บุคคลพบวิชาธรรมกาย อาราธนาท่านมาอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้มากลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมจำคิดรู้เราให้สะอาด ให้บริสุทธิ์ จะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ หรือตั้งผังสำเร็จ ในสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นกับเรา เราก็รวมใจนึกถึงท่าน ให้ใจใสๆ พอเหลืออีกแค่สี่วันเท่านั้น จะต้อง เป็นวันประกอบพิธีอัญเชิญ รูปหล่อทองคำของท่าน นำมาประดิษฐานที่มหาวิหารของท่าน เป็นการถาวรแล้วนะจ๊ะ แล้วก็รวมใจหยุดนิ่ง ตรึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ด้วยใจที่เบิกบานที่แจ่มชื่น ให้ใจใสๆ แล้วก็นึกน้อมเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย เอาไว้ในกลางกายของท่าน ถ้าเรานึกถึงท่านไม่ออกก็เอาไว้ในกลางกายของเรา ทำใจให้หยุดให้นิ่งนิ่ง ให้ใจใสใส และกราบอาราธนาให้ท่าน น้อมเอาเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนในอายตนะนิพพาน คล้ายกับที่เราได้บูชาข้าวพระกันเมื่อเช้านี้ อาราธนาท่าน ส่วนเราก็ หยุดใจไปเรื่อยๆ หยุดอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ ใจหยุดนี่แหละจะทำให้เราได้ เข้าถึงความสุขที่แท้จริงภายใน ตัวจะโล่งโปร่งเบาสบายขยาย มีความสุข เราจะเข้าถึงดวงธรรมกายในกาย กระทั่งถึงพระธรรมกายในตัว ซึ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซ่อนๆกันอยู่ภายในนะ เนี่ยเราก็หยุดนิ่ง อย่างสบายๆ เมื่อเรากราบอาราธนาให้ท่าน พร้อมกับทีมงานของท่าน ประกอบวิชาธรรมกาย น้อมเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตใจเนี่ย ไปถวายเป็นพุทธบูชา ความสว่างนี้ก็ ใส เหมือนเพชรนะ หรือยิ่งกว่านั้นใสเกินใส ไปสว่าง ในอายตนะนิพพานคล้ายบูชาข้าวพระ บูชาข้าวพระเมื่อเช้า ก็ไม่ได้แปลว่า พระธรรมกายพระเจ้าพระอรหันต์ท่านจะ ขบฉันเหมือนพระภิกษุสงฆ์ ในเมืองมนุษย์ เพราะว่าท่านพ้นแล้วและอยู่ได้ด้วยธาตุสำเร็จของท่าน บุญญาธาตุของท่านที่บริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะแล้ว ก็เป็นอยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่เราน้อมนำอาหารหวานข้าวไปถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยจิตเลื่อมใส ในทุกๆพระองค์ท่าน เพราะฉะนั้นบุญก็เกิดขึ้น ตั้งแต่เช้า กระทั่งภาคบ่ายก็น้อมเทียนใจเอาความสว่างไปถวาย เป็นพุทธบูชา เราถวายอะไรเราก็ได้อย่างนั้น ในอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณ ได้ความสว่าง ได้ จักษุ ทั้งมังสะจักษุ ทิพจักษุ ปัญญาจักษุ สมันตจักษุ ก็ท่านธรรมจักษุ เกิดขึ้นกับเรา ไปตามกำลังแห่งบุญที่เราได้ จะมีผิวพรรณวรรณะที่ เปล่งปลั่งสว่างไสว เป็นที่ดึงดูดตาดึงดูดใจของมหาชน ดวงตาเราก็จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เป็นดวงตาที่สวยงาม เห็นอะไรก็ได้ชัดเจน แล้วก็ถูกต้องลงรอยตรงไปตามความเป็นจริง ทั้งจะมีดวงปัญญา ที่สว่าง สวัย ขจัดความไม่รู้ ในใจของเราเนี่ยให้หมดสิ้นไป เราก็จะได้ความสว่าง ของดวงปัญญา แทงตลอด ความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรม และบุญนี้ก็จะไปตัดรอนวิบากกรรมวิบากมาร อย่างที่ได้กล่าวไว้เมื่อเช้า ส่วนหนึ่งก็จะมาเป็นทิพยสมบัติ จะมีอาหารทิพย์เกิดขึ้นในวิมานเยอะทีเดียว มีประทีป อยู่ตามสวนตามซุ้มในวิมานใหญ่ วิมานเล็ก บริวารก็จะสว่างพรึบไปด้วย สวยสดงดงามกันไป ในเทวโลก สว่างหมด เทวดากระโจดจันกัน มาฉลาดหาบุญ สมัยที่ อยู่ในเมืองมนุษย์ ยังไม่ได้มีโอกาสทำได้อย่างนี้เลย แต่พวกเราบ่งบุญวิเศษ เขตบรมโพธิสัตว์ สามารถทำได้ พูดคุยโจทย์กันไป ในหมู่ของเทวดาชั้นต่างๆ รวมทั้งเรื่องราว ที่จะเชิญ รูปหล่อทองคำของพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ย ก็ ลือลั่นกันไป ในหมู่ผู้มีกายละเอียด ตั้งแต่พรหมเทวาลุกขเทวา อากาศเทวา ชาวสวรรค์ชั้นจตุปาราชิกา นาคยักษ์คนทันครุฑวิทยาธร มากมายเยอะแยะ คุยกันโจทย์กันเหมือนมนุษย์อย่างนี้ แต่เขามีอานุภาพมากกว่าเพราะเขามีตาทิพย์หูทิพย์ นำบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ก็ประกาศกันไม่ทั่ว เราต่างกันตักเตือนเทวดาที่ ยังมีความประมาท ในชีวิตเหมือนมนุษย์อย่างเงี้ยบางคนก็เข้าวัดบางคนก็ไม่เข้า เทวดาก็เสวย ทิพยสมบัติ กามันเป็นทิพย์อะไรอย่างนั้น ต่างก็ตักเตือนกันเหมือนเมืองมนุษย์อย่างเงี้ย ชักชวนกันไป แล้วก็โจทย์กันต่อกันไปเลย จันยามาสวรรค์ชั้นที่สาม ชั้นดุสิตาชั้นดุสิต ในทุกเขตตั้งแต่เขตธรรมดา เขตอนิยตะโพธิสัตว์ เขตนิยตะโพธิสัตว์ เขตของพระอริยะ เจ้า ทั่วถึงหมดในวงบุญวิเศษนี่ก็พรึบพร้อมกันอยู่แล้ว เต็มไปหมด ทั่วถึงไม่หมด ล้วนแต่ผู้ที่ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต แม้เป็นกายทิพย์ก็ไม่เพลินในทิพยสมบัติ จะมาร่วมงานกัน มากมาย ชั้นนิมมานรดี สวรรค์ชั้นที่ห้า ปรนิมิตวัสวดีชั้นที่หก แล้วก็พรหมชั้นต่างๆก็มากมายก่ายกอง โจทย์กันไปคุยกันไป อารมณ์พรหมสี่ชั้น คุยกันทั่วถึงหมด ชาวสวรรค์ก็คุยกันต่อบอกกันต่อกันไป ตามภพภูมิต่างๆทวีปทั้งสี่ อุตรกุรุทวีปปุพพวิเทหะ อปรโคยาน ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะบุคคลท่านนี้ ได้ทำความสว่างให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ ให้มนุษย์และเทวดาได้ รู้จักที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง ที่อยู่ภายในคือพระรัตนตรัย เป็นพยานการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านดับขันธปรินิพพานนานไปแล้ว คำสอนในยุคต่อๆมาก็กระจัดกระจาย เลอะเลือนกันไป ไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมกายเรื่องพระรัตนตรัยในตัวซึ่งเป็นของเก่า ของดั้งเดิมในสมัยพุทธกาล ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ได้ตรัสรู้ และนำมาสั่งสอน ก็ได้บุคคลท่านนี้แหละ คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราค้นพบขึ้นมา ฟื้นฟูขึ้นมา เอาของเก่ามาเป่าฝุ่นใหม่ มันก็จะโจทย์กันไปคุยกันไป ว่าบุคคลท่านนี้สำคัญมาก ท่านมีมโนปณิธานยิ่งใหญ่ที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ซึ่ง มโนปณิธานนี้ก็ ทำกันมาอย่างต่อเนื่อง นับภพนับชาติไม่ถ้วน แล้วก็คุยกันไปโจทย์กันไปอย่างนี้ ตัวถึงกันไป มนุษย์ก็โจทย์กันไป คุยกันไป ที่จะมาร่วมงาน จะมารับเหรียญปราบมาร ทองสำเร็จ ได้คุยถึงประธานก่อสร้าง มหาวิหาร พระมงคลเทพมุนี ประธานสร้าง มหาวิหารประธานก่อสร้าง ผู้รวมบุญ มาช่างมีบุญจังหนออะไรนะเทวดาก็คุยกัน ได้บุญใหญ่สำคัญมากยังไม่รู้ตัว เทวดาก็เสียดายว่าไม่ได้มาเกิดในยุคนี้ เป็นกายละเอียดแล้วไม่มีโอกาส ได้ลาลูกเหมือน พระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นทองคำ ได้มาสร้างมหาวิหารพระมงคลเทพมุนี แต่แต่มาร่วมอัญเชิญอนุโมทนาบุญเท่านั้นแหละ ก็เสียดายโอกาสกัน ที่จะได้บุญนี้ แต่ก็ชื่นชมอนุโมทนากับทุกๆคน เพราะนั้นบุญนี้ไม่ใช่บุญเล็กบุญน้อยเลยนะสำคัญมาก เพราะนั้นตอนนี้ในประทีปเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยก็สว่างโชน ทั่วถึงตลอดหมด นิพพานภพสาม ทั่วถึงหมดเลย และระหว่างที่น้อมไปถวายนี่ ในอบายก็หยุดทันทรมานชั่วคราว ด้วยความสว่างไสวของประทีปเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ที่ถูกจุดด้วยผู้มีบุญ ในทุกๆครั้งโดยเฉพาะวันนี้ ว่าผู้มีบุญซึ่งเป็นหลักเป็นประธานในการสร้างมหาวิหาร พระเดชพระคุณหลวงปู่ ประธานสร้างประธานก่อสร้าง รวมถึงทุกๆคนที่มีส่วนในการร่วมกันสร้าง ดังนั้นตลอดนิพพานภพสามโลกันก็ สว่าง ในช่วงขณะที่ จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย ถวายเป็นพุทธบูชา แต่อานุภาพแห่งวิชาธรรมกายของมหาปูชนียาจารย์ ทุกๆท่านมีพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเราเป็นต้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็รวมใจหยุดนิ่งๆให้มีความปลื้มอกปลื้มใจกันให้ดี ว่าเราได้บุญใหญ่กันในวันนี้ ให้ดวงบุญนี้มารวมกันเป็นดวงใสๆติดอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เพื่อที่เราจะได้มีสุขกันไปทุกภพทุกชาติ มีอุปกรณ์ในการสร้างบารมีให้ดีกว่าชาตินี้ ชาตินี้บางช่วงของชีวิตก็ประสบความสำเร็จ บางช่วงก็ลำเค็ญ ชีวิตขึ้นขึ้นลงลงนี่ ขอให้เป็นชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ชีวิตขาขึ้นก็ควรจะเป็นทุกภพทุกชาติ ที่เรามาเกิดสร้างบารมี ต้องสมบูรณ์ทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ให้ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย สร้างบารมีเรื่อยไปจนกระทั่งหมดอายุไข ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม คำว่าอดอยากยากจนลำเค็ญเป็นหนี้เป็นสิน ให้หมดสิ้นกันในภพนี้ชาตินี้นะ ให้เด็กเกิดในตระกูลที่สูงส่ง เกิดในตระกูลสูงส่งแล้วก็อย่าได้ประมาทในการดำเนินชีวิต ให้มีสมบัติอัศจรรย์ ในทันใช้สร้างบารมีในชาตินี้ หรือในทุกภพทุกชาติ เหมือนผู้มีบุญในการก่อน ไม่ต้องทำมาหากิน แต่อานุภาพแห่งบุญก็บันดาลให้เกิดขึ้น แล้วก็ไม่ลืมตัวไม่หลงตัว ไม่หวงแหนไม่ตระหนี่ ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ให้มีจิตใจเยี่ยงบรมโพธิสัตว์ ที่รักในการให้ ในการแบ่งปัน ในการทำความดี ในการเอื้อเฟื้อ ตั้งแต่เกิดถึงกระทั่งหมดอายุขัยไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกายหยาบกายมนุษย์หรือรูปสมบัตินี้เนี่ย ให้ได้ถึงที่สุด แห่งรูปสมบัติ แข็งแรงอายุยืน สร้างบารมีกันไปนานๆ ถึงที่สุดในทรัพย์สมบัติ ที่สุดในคุณสมบัติ ปกป้องบริวาร ให้ขยายงานพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปในทั่วโลก ทั่วแสงโกจักรวาลอนันตจักรวาล ทั่วถึงทุกคนทุกแห่งที่มีสรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย อย่างถูกต้องลองรอยตรงไปตามความเป็นจริง อย่าให้เสียเวลา กับการสร้างบารมีเหมือนชาตินี้เลย เพื่อที่ได้จะได้มีเวลาที่จะทำหยุดทำนิ่ง ทำความละเอียดของใจซึ่งเป็นทางเดียวเท่านั้น ที่จะชนะพญามารได้ พญามารกลัวคนที่หยุดที่นิ่งได้แล้ว พอหยุดแล้วมันก็จะสว่าง พอสว่างแล้วธรรมจักขุจะบังเกิดขึ้น ญาณทัศนะ บังเกิดขึ้น จักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่างจะบังเกิดขึ้น ทำให้ รู้เรื่องราวไปตามความเป็นจริง มาจากหลังคือพญามารที่บังคับ มนุษย์ทิพย์ทำอยู่ ตลอดที่ผ่านภพสามโลกันแสงโคจวานันยกวาลนั้น ก็ทำผังสำเร็จเอาไว้อย่างไร ผังใหญ่อย่างไร ผังย่อยอย่างไร ต้องหยุดนิ่งเท่านั้นแหละ จึงจะไปรู้ไปเห็นเหล่านี้ แล้วถึงจะไปแก้ไข ไปรื้อผังเหล่านั้น ต้องเก็บไปหมดถึงที่มา นั่นแหละสรรพสัตว์ทั้งหลาย จึงจะพ้นจากความทุกข์ อย่างแท้จริง พ้นจากกรอบวิชาของพญามาร จะได้เป็นอิสระไม่เป็นบาปเป็นทาสกัน ของพญามารแล้ว ต้องหยุดนิ่งอย่างเดียว เพราะฉะนั้นการสร้างบารมีนี่ต้อง สร้างให้สม่ำเสมอ เพื่อที่เราจะได้มีบุญเยอะๆ บุญก็จะได้แปลไปเป็นอุปกรณ์ในการสร้างบารมี ที่สะดวกสบายง่ายได้ เราจะทำให้เรา หยุดนิ่งเขาถึงทำได้ง่าย ไปรู้ไปเห็นวิชาธรรมกาย เรื่องราวความเป็นจริง ของ กุศลธรรม อกุศลธรรม ตามที่เป็นบุญเป็นบาป แล้วก็ อัปยากตาธรรมที่เป็นกลางๆไม่บุญไม่บาป ว่าเขาทำงานประสานประสานกันยังไง ประมวลฤทธิ์กันอย่างไร เราก็จะได้ไปรู้ไปเห็นตรงนั้น ตอนนี้เราก็หยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใจเราใสๆ เพื่อที่ว่า เราจะได้พร้อมใจกันอธิษฐานจิตให้ติดกันไปเป็นผังสำเร็จ ข้ามภพข้ามชาติกันต่อไป ให้นิ่งๆวางเบาๆวางใจเบาๆ ต้องให้ใสๆ ทุกๆคนรวมกันมาหมดเป็นจุดเดียวกัน